พามาดูโกดังเสื้อผ้ามือหนึ่งเกรดพรีเมียมนำเข้าจากต่างประเทศ ต้นทุนแค่หลักสิบ ตั้งอยู่ที่หน้าปากซอยอัยรา 6 ตรงสะพานเอราวัณ 5 แถวตลาดไทยคลองหลวงปทุมธานีนี่เอง โกดัง DD-Shop ที่นำเข้าเสื้อผ้าแฟชั่นทันสมัย เปิดตู้จากต่างประเทศโดยตรง ลงสินค้ากันแบบรัวๆ ภายในโกดังกว้างขวาง มีสินค้าใหม่แกะกล่องเปิดทุกวัน มีเจ้าเดียวในประเทศไทยที่มีสินค้าให้เลือกมากมาย ที่นี่เรามีเสื้อผ้าให้เลือกหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นชุดเดรส ชุดลำลอง ชุดกีฬา รวมทั้งเสื้อแจ็คเก็ต และอื่นๆอีกมากมาย คุณภาพเกินราคา มีเจ้าเดียวในไทย มาที่นี่ที่เดียว ครบจบทุกรายการ รับรองซื้อกับเราถูกกว่าบินไปจีนแน่นอน และไม่ต้องพรีออเดอร์ ทางเรามีของพร้อมส่งตลอด สำหรับทุกท่านที่สนใจนำไปทำกำไรต่อ เมื่อซื้อขั้นต่ำ 20 ตัวขึ้นไป ราคาเริ่มต้นเพียงตัวละ 65 บาทเท่านั้น หรือจะซื้อแบบยกลัง หรือเหมายกตู้ก็ยังได้เลยจ้า เปิดรับตัวแทนจำหน่ายจำนวนมาก ที่พร้อมจะทำธุรกิจเสื้อผ้านำเข้าที่ทำกำไรปังๆกันด้วยนะทุกคน โกดัง DD-Shop เสื้อผ้าแฟชั่นนำเข้าจากต่างประเทศ พร้อมให้ทุกคนมาช็อปกันแล้วนะคะ ติดต่อโดยตรงได้ที่ 0918455666 เบอร์นี้นะทุกคน โกดัง DD-Shop เสื้อผ้านำเข้าเกรดพรีเมียม คุณภาพเกินราคา มาที่นี่ที่เดียว ครบจบทุกรายการ แล้วมากันเยอะๆนะคะทุกคน